เส้นทางที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้ไม่ใช่ผาตัดไม่ใช่ดอยสอยมาลัยแล้วก็เชื่อไหมครับว่าเส้นทางนี้อยู่ในภาคใต้ใช่แล้วครับที่นี่คืออำเภอกระปงจังหวัดพังงากับยอดเขาที่สูงที่สุดในพังงาที่มีชื่อว่าภูตาจอที่ระดับความสูง 1,350 เมตรจากระดับน้ำทะเล ตรงนี้เป็นจุดชมทะเลหมอกแดนใต้ที่เห็นวิว 360 องศา บริเวณนี้เคยเป็นเหมืองแร่เก่าแต่ปัจจุบันกลายเป็นพื้นที่ของเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าโตนปริวัติเชื่อมต่อกับป่าเขาศกเป็นหมายลับของชาว off-road ที่ชอบมาลองรถขับลุยๆขึ้นไปตั้งแคมป์กันบนนี้ เส้นทางขึ้นมาไม่ได้ยากครับเป็นร่องหินลึกๆตัดสลับกับหินก้อนใหญ่ๆขับสนุกดีครับระยะทางรวมประมาณ 13 กิโลเมตรมีเนินชันให้ได้ไต่มีแอ่งน้ำให้ได้ลุยแล้วก็มีอุโมงค์ป่าไผ่สวยๆแบบนี้ให้จอดแวะถ่ายรูปเล่นกันด้วย เป็นอีกหนึ่งหมายลับที่พลาดไม่ได้กับเส้นทาง off-road ในแดนใต้ที่ต้องมาลองมาสัมผัสด้วยตัวคุณเองใครมีเส้นทางลุยๆสายแคมป์สาย off-road ในภาคใต้เนี่ยนะครับมาคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ